กระทรวงพม.แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้พิการทั่วประเทศนะคะเตรียมที่จะดูแลเยียวยาช่วยเหลือค่ะซึ่งวันนี้มีความชัดเจนจากคุณวราวุธศิลปอาชาเตรียมลงพื้นที่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศผู้สูงอายุนะคะผู้พิการแล้วก็เด็กด้วยติดตามกันเลยค่ะ
อนุญาตประชาสัมพันธ์2งานของกระทรวงพม.ก่อนนะครับ ประเด็นแรกครับ กระทรวงพม.ที่ผ่านมาเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับการสร้างโอกาสให้พี่น้องประชาชนนะครับได้เข้าถึงในที่อยู่อาศัยในราคาที่จับต้องได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้สถานการณ์เศรษฐกิจนั้นนะครับเป็นที่เรียกว่าหลายฝ่ายนะครับก็พยายามที่จะประหยัดเงินกันนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ทุกฝ่ายกำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิดจึงทำให้ทางกระทรวงพม.โดยการเคหะแห่งชาตินะครับเรามีการ ทำงานให้กับพี่น้องกลุ่มเปราะบางและพี่น้องกลุ่มที่มีรายได้น้อยนะครับเรามีโปรโมชั่นโดยการให้โครงการกว่า30โครงการของการเคหะนะครับทั่วประเทศประมาณ 3,300 กว่าหน่วยนะครับมาลดค่าเช่านะครับเกือบ 20% นะครับ200 ถึง 500 บาทต่อเดือนจากราคาเช่าปกตินะครับ 1,200 ถึง 2,500 บาทนะครับแล้วก็ช่วงโปรโมชั่นนี้จะเป็นช่วงเวลา6เดือนตั้งแต่1กรกฎาคมก็คือวันนี้นะครับไปจนถึงสิ้นปีนี้แล้วก็ต้องทำสัญญานั้นเนี่ยนะครับภายใน สิ้นเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็จะได้รับส่วนลดค่าเช่าเนี่ยจนถึงสิ้นปี 2568 นะครับจะแบ่งเป็นพื้นที่ในกรุงเทพมหานครนั้น5โครงการนะครับมีอยู่541หน่วยแล้วก็อยู่ในต่างจังหวัดนะครับอีก25โครงการ 2,798 หน่วยนะครับซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับส่วนลดนี้นะครับก็จะมีอยู่4กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่60ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและมีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนกลุ่มที่2จะเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี กลุ่มที่3จะเป็น First Jobber ครับกับน้องๆที่เพิ่งจบการศึกษาใหม่นะครับตั้งแต่ 18 ถึง 29 ปีแล้วก็มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนและสุดท้ายเป็นกลุ่มพี่น้องประชาชนนะครับทั่วไปที่มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทนะครับโดยที่ผู้เช่าต้องเป็นคนไทยนะครับแล้วก็บรรลุนิติภาวะแล้วแล้วก็ไม่เป็นคู่สัญญาเดิมกับทางการเคหะด้วยนะครับซึ่งการเช่าก็จะมีสิทธิ์1คนต่อ1สิทธิการเช่านะครับแล้วก็ขอให้ติดต่อได้ที่การเคหะแห่งชาติทั่วประเทศนะครับ ในเรื่องที่2ครับในวันที่4กรกฎาคมที่จะถึงนี้วันศุกร์ที่จะถึงนี้ผมเองพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงพม.ครับจะเดินทางไปยังจังหวัดอุบลราชธานีครับเพราะว่าจากสถานการณ์นะครับชายแดนที่เกิดขึ้นนะครับ7จังหวัดชายแดนที่อยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลหรือสระแก้วนั้นนะครับก็มีความเสี่ยงในพี่น้องกลุ่มเปราะบางที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นนะครับดังนั้นในวันที่ 4 นี้ผมเองพร้อมด้วยคณะของผู้บริหารพม.ครับเราจะเดินทางไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะครับกลุ่มเหล่าทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่ไปกัน 4 จุดด้วยกันนะครับจุดแรกจะเป็นที่องค์การบริหารส่วนตำบลโดมประดิษฐ์นะครับที่อำเภอน้ำยืนนะครับเพื่อฟังสถานการณ์แล้วก็ให้กำลังใจกับพี่น้องกลุ่มเปราะบางที่เราดูแลอยู่รวมถึงเจ้าหน้าที่ของเราเองรวมถึงทหารหาญทั้งหลายนะครับจุดที่ 2 จะเป็นที่โรงเรียนบ้านแปดอุ้มที่ตำบลคมประดิษฐ์เหมือนกันนะครับจุดที่ 3 จะเป็นการเยี่ยมบ้านนะครับคนพิการ ที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์นะครับที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวแล้วก็จุดที่4ครับเป็นโรงเรียนโดมประดิษฐ์วิทยานะครับที่ เป็นการ ซักซ้อมนะครับจัดการจุดรวมพลต่างๆเป็นการให้กำลังใจพี่น้องประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดในปัจจุบันนะครับก็เลยจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์2เรื่องครับให้กับพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ